ยิ่งใหญ่มโหฬารกับงานประเพณี ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทงณลานโพบ่อปลาศาลาเรือนไทยวัดท่าชัยตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่า
ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดท่าชัยได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองบูชาองค์พระปฏิมาถวายเป็นพุทธบูชาและขอเชิญเช่าบูชากระทงจากทางวัดบูชากระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคาจากหนูน้อยนพมาศ งานในภาคกลางคืน สนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคจากบ้านไร่อุทัยธานีคณะสำรวยเสียงแคนนำโดยบินอนันต์หมื่นพรานคีรี
บ้านนอกเฮ้ย หลอกใครก็ไม่เป็นเขาโทษเนื้อเย็นละจงได้มีใจ ไล่ไม่ยายเขาแล้วมั้งเนี่ย แม่แก้วสั่งหนักหนา สั่งอะไร เมียทั้งทีละขอให้มีชาวนา
ปะทะภาพยนตร์จากทีมงานเสียงทิพย์อินเตอร์จองร้านขาววันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อได้ที่คุณประพันธ์พุกพ่วงโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ระบบไฟแสงสีเสียงภายในงานโดยทีมงานเสียงทิพย์บริการบ้านท่าชัยศิษย์หลวงพ่อหินและทีมงานมนใช้การไฟฟ้าประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูสังฆรักษ์คงยศพลยาโนเจ้าอาวาสวัดท่าชัยวยาวัจกรคณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดท่าชัยทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญเที่ยวงานสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทงณลานโพบ่อปลาศาลาเรือนไทยวัดท่าชัยตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ว่าบุญคำจุนให้พบน้องนางเหมือนใจไม่ถูกมนต์คลังเสน่ห์นางฟังเต็มเสื่อมคลายเสน่ห์างหวังจะไม่เสื่อมคลาย
เสน่ห์
งานเจ้าขยันขุดเปลือกมันและตักน้ำตามข้าวแม่ขวัญนงเยาขอพี่เอาแรงช่วยสักคนขอพี่เอาแรงช่วยสักคน ลำบากเพียงใดส่วนใจนั้นยอมจำนนสู้ทนไม่เพียงให้นางรับใจพี่ไว้เคียงข้างขอใจเจ้ายามพรางที่ปิดบังหวังลวงกับพี่ลงที่ปิดบังหวังลวงกับพี่ลง